Never stop, I'll get it if I want it.
サカ。
Gotta make to myself a
はい。
ここからも同じ調子でい けばゴール も近いんじゃない でしょうか。
promise. I won't quit, keep going till I got it.
シュート。
I won't give up till I'm on top.
北澤 豪さんです。どうだ、シュート。
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want.
さあ 打て るか。
I turn a
開いた。
サカ。
business out of nothing into something I love.
いや、
I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
頭じゃない。
Don't let them see you, bitch.
そ う ですね。今のカ ウンタ ー を食らいました けど。
Always have a plan to stay tough.
ミドル。
This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough.
う
But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
サカ。
Uh, so keep your head on your shoulders.
いやー、使い 決めて アーセナル。
Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรายังอยู่ในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับไหนๆก็ทำแล้วทำตามคำเรียกร้องไปเลยให้ครบกันไปเลยสำหรับนักเตะสาม Show Time ในแพ็ค English League Show Time นะครับบูกาโย Saka อ่ะเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมแพ็คนี้ทำครบแพ็คที่แล้วทำไม่ครบแพ็คนู้นทำไม่ครบนะครับมันต้องดูด้วยว่าผมทำทันหรือเปล่าด้วยนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือมีคนขอเยอะหรือเปล่าด้วยนะครับผมนักเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่ในความสนใจของพวกเราส่วนใหญ่กันอยู่แล้วนะครับ Saka เนี่ยต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเวลากด auto เวลาจัดทีม auto นะครับผมเกมเนี่ยมักจะ auto ให้ Saka ไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายเพราะว่าเขาสามารถเล่นแบ็กซ้ายได้แบบค่าพลังไม่ตกเลยนะครับผมและส่วนใหญ่ก็จะมีค่าพลังเหนือกว่าแบ็กซ้ายใน ไอ ดี ของเราซะส่วนใหญ่นะครับผม สำหรับ booster นะครับ Saka จะมี booster เป็น ball carrying นะครับการไปกับบอลนะครับบวกสองเลี้ยงบอล dribbling นะครับ tight possession การไปกับบอลที่ความเร็วต่ำนะครับ speed ความเร็วและ balance การทรงตัวนะครับผมก็เป็น booster ของสายปีกเลยนะสายปีกที่จี๊ดเนี่ยนะครับผมของบอลพลิ้วๆคล่องๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะเล่นแบ็กซ้ายได้นะครับผมแต่ว่าตัวรุกเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมกับบูกาโย Saka มากที่สุดถึงแม้ว่าเราจะขาดแบ็กซ้ายนะครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เป็นแบ็กซ้ายนะครับผมจริงๆเล่นปีกซ้ายได้ด้วยนะครับแต่ว่า passing ของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไปเล่นปีกซ้ายเราต้องเน้นเปิดเข้าล็อกเข้าซ้ายใช่ป่ะเอ่อมันก็อาจจะไม่เหมาะกันด้วยนะครับผมถ้าจะให้ perfect ที่สุดนะครับผมปีกขวาดีที่สุดนะครับผมอ่ะ Saka ร่างนี้นะครับผมตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับถ้าเรากด auto ไปเนี่ยมันจะไปนำที่ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมผมคิดว่าการ์ดร่างนี้ของ Saka ดีมากๆเลยเพราะว่าการ์ดตามตำแหน่งของเขาจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับถ้าขืนเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เหมือนกับบางร่างเนี่ยอัพยากเลยนะอัพให้ดีแบบค่าพลังข้างนอกข้างในสวยค่อนข้างลำบากเลยนะครับผมถ้ามาทรงแบบนี้นะครับผมแต่งเล็กน้อยก็ได้แล้วนะครับหรืออาจจะไม่ต้องแต่งเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าจะแต่งนะครับผมจะเพิ่มการจบสกอร์เล็กน้อยนะครับผมก็ขอลดที่ Dexterity แล้วกันนะครับผม Dexterity นะครับผมจากสิบนะฮะก็ลดลงเหลือเก้านะครับผมปรับเข้าไปแล้วก็ ตัว Passing นะครับไหนๆเขาไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องของ Passing อยู่แล้วนะครับ ถ้าลดอีกสักแต้มหนึ่งนะคงไม่เป็นอะไรนะครับผม <laughs> ลด Passing จาก สี่ เหลือ สาม นะครับ เราก็จะได้ Progression Point ขึ้นมา สี่ ใช่ปะเอาไปใส่ที่ Shooting เลยฮะ Shooting จาก สี่ เป็น หก นะครับ ก็จะเป็น หก สาม สิบสอง เก้า แปด นะครับอ่ะถ้าแบบนี้เนี่ยเราจะยังคงเน้นเรื่องของจุดเด่นการไปกับบอลการเลี้ยงบอลนะครับผมได้ดีเหมือนเดิมนะครับ คือไม่อยากไปลดตรงนั้นนะ ผมไม่อยากไปลดจุดเด่นของเขาที่เด่นอยู่แล้วนะครับผมคือบางคนอาจจะไปทำสายสมดุลนะ คือลด dribbling ไปใส่ speed ไปใส่ lower ไปใส่ dexterity เพิ่มอะไรพวกนี้แต่ผมคิดว่าอย่าง Saka เนี่ยเราเน้น dribbling ไปเลยดีกว่า เล่นสไตล์ dribbling ไปเลยเลี้ยงบอลไปกับบอลได้เลยนะครับผมใช้อนาล็อกเล่นนะฮะนี่ฮะเราจะได้ dribbling ใน เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ลด dribbling นะครับผมแล้วก็ใช้ position ใน เก้าสิบแปด สวยๆเลยนะครับเลี้ยงติดเท้าแน่นอนนะครับแต่ passing เนี่ยก็สีส้มๆไปไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้เน้นเปิดนะครับถ้าเล่น Saka นะครับผมจบสกอร์ได้เพิ่มมาเป็น แปดสิบสี่ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกโค้งนะครับเราหนีสีส้มเป็นสีเขียวนะครับผมเป็น แปดสิบ ไปนะครับเพราะเราเพิ่ม shooting ไป สอง แต้ม ส่วน speed นะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ลดนะ speed เนี่ยมัน เก้าสิบเอ็ด นะมันไม่ได้สูงมากหรอกถึงแม้ว่าจะมี booster speed ด้วยนะครับแต่ speed ต้นเราลดเหลือ เก้าสิบห้า ก็จะได้แบบถูๆที่ถ่ายไปนะครับ balance เหลือ เก้าสิบสี่ เราลดไปแต้มหนึ่งนะครับเท้าหลักของ Saka คือเท้าซ้ายใช่ไหมการใช้เท้าขวาเนี่ยถ้าเกิดความแม่นยำนะครับ high ก็คือ สาม เต็ม สี่ ก็จริง แต่ว่าความคล่องแคล่วหรือว่าความถี่ในการใช้ก็อาจจะมียังฝืนๆที่จะใช้เท้าซ้ายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมให้ปานกลางแล้วกันนะครับผมส่วน skill นะครับมี Special Double Touch นะครับ Double Touch Flip Flap Sole Control มีนะครับแล้วก็มี Chop Turn Scissor Fence มีนะครับผม skill ครองบอลห้า skill ครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มี skill ปั่นอย่าง Long Range Curler นะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็น skill pass นะครับผม One Touch Pass Through Passing นะครับแล้วก็มี skill ยิงจุดโทษด้วยนะครับผม skill เรียกฟาวก็มีฮะสายเลี้ยงบอลล็อกบอลครองบอลเก่งๆก็จะมี skill เรียกฟาวแบบนี้นะครับผม skill ถือว่าสวยนะครับถ้าเป็นสายครองบอลเลี้ยงบอลจะจ๋าเลยนะครับผม skill แบบนี้ดีเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังขาดอยู่นะครับถ้าจะเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายไปนะครับผมก็คือหนึ่งนะครับ skill ยิงนะครับผม double touch จับบอลแล้วยิง stunning ควรจะต้องมี long range shooting นะครับผมและ skill เปิดนะครับเล่นปีกถึงแม้ว่าจะไม่ได้เด่นเรื่องของการ pass นะครับแต่ก็ควรมี pinpoint crossing เข้าไว้ รวมถึง skill support มหาชนอย่าง fighting spirit นะครับหรือถ้าเกิดว่าอ่ะไม่ได้ชอบเป็นตัวจริงนะฮะก็ใส่ super sub ไปนะครับสำหรับ Saka ร่างนี้เนี่ยตอนแรก ๆ ที่มีข่าวว่า Showtime พรีเมียร์ลีกจะมานะครับผมหลายคนก็คาดหวังว่า Saka อาจจะมี skill พิเศษ Blitz Curler เหมือนกับฟิลโฟเดนด้วยนะครับผมทีนี้ผมจะบอกว่าคือให้เราคิดบวกเลยว่าดีแล้วที่ไม่มีนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีความกังวลนะ <laughs> ไม่ต้องมีประเด็นถกเถียงกันนะครับผมเล่น Saka แบบสไตล์ Saka จ๋าๆไปเลยนะครับไม่ต้องมาเน้นว่าต้องปั่นต้องอะไรนี่ฮะเล่นปีกขวาสูงๆแบบนี้นะครับผมตัดเข้าไปยิงไม่ได้ก็เปิดเข้าไปแบบนี้นะเปิดสั้นๆ ง่ายๆนะครับบางคนอาจจะคิดว่า Saka เนี่ยกับ meta เกมตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะอะไรมากนะครับแต่ผมคิดอย่างนี้นะคือ Saka เนี่ยจะเด่นเรื่องของ dribbling เรื่องของเลี้ยงบอลครองบอลใช่ปะความเร็วอาจจะไม่ได้เด่นจ๋านะครับเท่ากับปีกตัวอื่นๆที่มีความเร็ว speed เก้าสิบปลายๆนะครับผมแต่ Saka เนี่ยครองบอลติดเท้าได้เปรียบกว่าปีกตัวอื่นนะครับผมจังหวะ ล็อกหมุนอนาล็อกหลบแบ็คแล้วตัดเข้ามายิงหรือตัดเข้ามาเปิดเนี่ยเขาจะได้เปรียบกว่านะครับแต่เราไม่ต้องเน้นเปิดไกลแบบ Early Cross แบบเปิดโหม่งนะคือเราเน้นแบบตัดเข้าไปเส้นหลังแล้วหักย้อนมาเนี่ยเป็นจังหวะเก่งของ Saka เลยนะครับแล้วเขามีพวก skill ส่งบอลต่ำพวก Through Passing One Touch Pass อะไรอยู่แล้วนะครับอันนั้นใช้ประโยชน์ได้เลยเนี่ยตัดเข้าไปใช้แบบนี้ถ้าองศาไม่มียิงนะครับผมหักย้อนมาให้ตัวอื่นในการจบสกอร์ได้แต่ถ้าองศายิงมันมีนะครับเราเอียงตัวปั่นก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับผมการเล่นแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นการเล่นที่ดีที่สุดของ Saka เลยนะครับผมแต่ถ้าจะ Early Cross เปิดแบบไกลๆเนี่ยมันไม่มี pinpoint นะครับไปใส่ pinpoint เพิ่มมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ทำให้แม่นตกหัวได้มากมากขนาดนั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการใช้เท้าขวาของเขาเนี่ยบางทีเขาฝืนนะครับเขาฝืนใช้เท้าซ้ายแล้วแบบปั่นก้อยข้างเท้าด้านนอกมันอาจจะไม่ได้เป็นธรรมชาติในการเปิดไกลมากนักแบบ Early Cross แบบจากริมเส้นฝั่งนู้นนะครับเน้นแบบไปเส้นหลังแล้วก็ตัดเข้ามาหักเข้ามาให้กับตัวอื่นดีกว่านะครับหรือไม่ก็แหวกแหวกไปเลยสร้างความปั่นป่วนแหวกแหวกไปปุ๊บถ้าเกิดมันตันปุ๊บเราก็ชิ่งกับตัวอื่นหรือไม่ก็แทงให้กับตัวอื่นไปนะครับผมมันจะมันจะเล่นแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับสำหรับ Saka นะครับไม่ใช่แค่ร่างนี้นะครับร่างอื่นๆด้วยเช่นกันผมก็รีวิวมาบ่อยเหมือนกันนะครับเคยพูดเหมือนกันว่าเออ Saka เมื่อไหร่จะมีร่างทองกับเขาสักทีหนึ่งคล้ายๆกับฟิลโฟเดนนะนะที่ผมเคยพูดว่าเฮ้ย Saka มันต้องมีร่างที่ดีกว่านี้นะครับผมนี่อาจจะยังไม่ใช่ร่างที่ดีที่สุดของเขานะครับแต่มันก็เป็นร่างที่ดีที่สุดที่เคยมีณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นตามสไตล์ Saka ถ้าเทียบกับตัวเขาเองนะครับนี่เห็นไหมไปเส้นหลังนะครับแล้วก็ตัดเลียดเข้าไปเลยครับผมคือถ้ามันองศายิงไม่ได้นะครับผมตัดให้กับกองหน้าโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีกองหน้าตัวเข้าฮอตนะครับแหวกไปเลยแหวกแล้วหักย้อนมาผมว่าเล่นแบบนี้ดีที่สุดนะครับบางทีมันจับทางยากนะครับพวกแบ็คพวกกองหลังนะครับเราแหวกไปก่อนแต่ถ้าจะยิงไกลปั่นไกลแบบนี้เนี่ยโอกาสเข้ามันมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเล่นแบบทำชิ่งแล้วตัดไปดีกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่ามีจังหวะมีช่องส่องแบบนี้ stunning นะครับแล้วลองใส่ skill long range shooting ไปนะครับผมประสิทธิภาพความแม่นยำในการยิงไกลมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ long range shooting นะครับจับบอล double touch แล้วยิงเนี่ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าสไตล์เป็น prolific winger มันเล่นง่ายอยู่แล้วเนี่ยครับชิ่งไปแล้วตัดแบบเนี้ยปีกจะหลุดปีกจะหลุดแล้วต่อไปเลยคุณเล่นง่ายเลยครับคุณจะไปเส้นหลังแล้วย้อนมาตัดมาให้ปีกก็ได้นะฮะหรือว่าจะโยกไปโยกมายิงเองหรือหรือเก็บฟาวแบบนี้ก็ได้นะครับได้จุดโทษด้วยไงล่ะเออ skill gamesmanship ก็มีนะครับผมเอาล่ะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีกตัวอื่นในเกมนี้นะปีกขวานะปีกขวาเนี่ยมิติในการเล่นของ Saka อาจจะมีจำกัดอยู่นะครับก็คือเล่นตามที่ผมบอกไปถูกปะนั่นเป็นจุดเด่นของ Saka ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดดีที่สุดแล้วนะครับผมมิติในการเล่นอาจจะไม่ได้มากเท่าปีกตัวอื่นนะครับเช่นอาจจะแบบตัดเข้ามายิงตัดเข้ามาปั่นได้มากกว่านี้นะครับผมโดยเฉพาะปีกที่มี skill พิเศษกับบิสเคอร์เลยเคียซ่าซาร่าอะไรพวกนั้นนะครับผมแต่ว่าผมคิดอย่างนี้นะคือถ้าเราเล่นตัวที่เรารู้จุดเด่นอยู่แล้วอะว่าเป็นแบบนี้ซึ่งเป็นจุดเด่นที่มันใช้ได้ไม่ยากเลยเห็นไหมตัดให้เป็นเส้นหลังแล้วย้อนมาตัดให้เป็นเส้นหลังแล้วย้อนมานะครับผมเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับคือข้อดีของการไม่คิดอะไรมากคือเราจะเล่นเป็นธรรมชาตินะครับผมมันจะไปโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปว่าเออต้องแบบนิ้วต้องแบบนี้ต้องมีเงื่อนไขเยอะแยะไม่ต้องคิดเยอะให้ปวดหัวนะครับผม เก่งแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะครับผมจ้องไปแบบนี้เลย แต่ข้อเสียคืออาจจะโดนดักทางจับทางได้นะครับ ถ้าเกิดเล่นเหมือนเดิมบ่อยๆบ่อยๆนะครับผม อย่างไรก็ตามครับ ถ้าหักลบแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าบูกาโยซาก้ากับตำแหน่งปีกนะฮะปีกขวานะ ปีกขวานะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่ดีเลยนะครับ แต่อาจจะยังไม่ใช่แบบตัว top แบบ top three top five ในเกม เพราะปัจจุบันนี้นะครับ นักเตะมันมีการ์ดออกมาเยอะจริงๆนะครับผมให้นักเตะสัก หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ ก็ไม่มีนักเตะคนไหนที่ perfect แบบทำได้ดีทุกอย่างทุกมิตินะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่รู้จะมีความแตกต่างไปทำไมใช่ปะนักเตะแต่ละคนก็มีความแตกต่างนะครับ มีจุดเด่นของเขาในแต่ละตัวอยู่แล้วนะครับผมถ้าเราเข้าใจว่าจุดเด่นของเขาเป็นแบบไหน แล้วมันเข้ากับการเล่นของเราหรือเปล่านะครับ เราก็เล่นให้เก่งได้นะครับนี่ ถ้าเกิดว่าเราจะมองหาเฉพาะนักเตะที่แบบว่า perfect ไม่มีจุดอ่อนไปสักทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวรอซูเปอร์แมนเข้าครับ <laughs> เดี๋ยวรอซูเปอร์แมนเข้าค่อยว่ากันอีกทีนึง <laughs> นี่ฮะเอียงตัวปั่นนี่ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือทุกวันนี้มันมีการ์ดใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วแต่ละตัวเนี่ยค่าพลังมันเริ่มแบบ ร้อยบวกนี่คือเป็นเรื่องปกติแล้วนะร้อยสองร้อยสามเริ่มเริ่มปกติแล้วนะครับทำให้เวลามีตัวที่ดีกว่าร่างเก่าๆอยู่ อย่างซาก้าร่างนี้ก็ดีกว่าร่างเก่าๆอยู่เยอะพอสมควรเนี่ย มันก็เลยเกิดความเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆนะครับเอาตัวนู้นดีกว่าตัวนี้ perfect กว่า รอตัวนู้นรอตัวนี้นะครับผมความหลากหลายในการเล่นเนี่ยมันก็น้อยลงไปนะครับด้วยระบบที่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ลบการ์ดเก่า มันไม่ได้เปลี่ยนการ์ดให้เราเหมือนกับตอนภาค PES นะครับผม อันนั้นคือก็มีข้อดีข้อเสียนะ อาจจะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวยาวนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าถามว่าซาก้าโหดไหมเก่งไหมโหดกว่าร่างเดิมทุกๆร่างที่เขาเคยมีมา ผมเคยรีวิวไปหลังหลายร่างมากนะครับ แต่ว่าโหดกว่าตัวอื่นไหมเป็นปีกขวาที่เป็นตัว top ของเกมไหมถ้าถ้าชอบเล่นแบบตามสไตล์ที่ผมบอกนะครับ มันก็เก่งเลยแหละนะ เก่งเลยเป็นตัวที่ดีเลยนะครับผมแบบเน้นเลี้ยงเน้นล็อกไปเส้นหลัง หรือว่าตัดเข้ามายิง stunning หรือปั่นเล็กๆนะครับไม่ต้องปั่นไกลมากนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ดีและเล่นง่ายเล่นคล่องด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาแบบ perfect นะครับ เปิดแม่นด้วยคล่องด้วยเร็วด้วยยิงดีด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวรอซูเปอร์แมนเข้านะครับ นักเตะทุกคนมันมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับผมเขาก็พยายามทำให้มันเหมือนกับชีวิตจริงมากที่สุดนะเนาะมันจะได้มีความหลากหลายด้วยว่าเล่นแบบนี้ถ้าไปไม่ได้อย่าฝืนนะครับความเร็วมันมีจำกัดนิดนึงมันไม่ได้ speed แบบ เก้าสิบ ไปปลายมันเห็นความแตกต่างเลยนะผมเคยเล่นปีกที่มีความเร็วจี๊ดๆเนี่ยมันเห็นเลยว่าเออมันไม่ได้ไปไปเร็วแล้วกินตัวขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแบบจังหวะใช้อนาล็อกหลบหลบเล็กเลี้ยงล็อกล็อกนะครับหมุนนิดนึงเนี่ยหลบ back หลบอะไรเนี่ยเขาทำได้ดีมากนะครับเขาทำได้ดีจริงๆนะครับผมอันนี้เล่นง่ายเลยนะครับผมเนี่ยตัดเข้ามารอเถอะเดี๋ยวเขาวิ่งตัดเข้ามานะครับผมถ้าไปไม่ได้ก็เปิดไปแบบนี้อ่ะเปิดไปวัดดวงเอาข้างในนะครับแต่พยายามหลีกเลี่ยงแบบเปิดระยะไกลอ่ะเปิดแบบ aerial cross stunning นะครับผมไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังไม่ได้ใส่ pinpoint ด้วยแหละนะครับถึงใส่ไปก็ไม่ได้อ่าจะไม่ได้ช่วยได้เยอะอะไรมากแต่ก็ดีกว่าไม่ใส่นะเพราะบางบางทีบางจังหวะเนี่ยเราจำเป็นต้องเปิดไกลก็ต้องเปิดไกลไป แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับอย่าไปเปิดไกลฮะเลี้ยงตัดเข้ามาแบบนี้ดีกว่าดูฮะดูฮะดูฮะดูครับเราใช้อนาล็อกเหลี่ยมๆไปแบบนี้ครับผมไปได้ไกลนะจริงๆนะ meta ตอนนี้ใครจะหาว่าแบบเลี้ยงบอลยากมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าแบบว่าเกมไม่ lag นะครับเราเล่นกับบอลเนี่ย ได้สนุกเหมือนกันนะครับผมผมเคยเจอเอ่อคู่แข่งบางคนเนี่ยเขาแบบโอ้โหล็อกติดเท้าดีมากเนี่ยแย่งบอลยากมากแม้เป็นตัวที่แบบว่า dribbling ไม่สูงนะและถ้าเกิดตัว dribbling สูงๆแบบนี้ไปอยู่ในมือกับคนที่แบบว่านิ้วคล่องๆนี่มันจะเป็นอะไรที่มันมากจริงๆดูครับผมก็พยายามเล่นแบบนี้นะครับไปได้แล้วก็ ดูดิ ดูดิทุกคนถ้าเกิดคุณไม่ต้องแบบ perfect ต้องแบบนู้นเก่งที่สุดแบบนี้เก่งที่สุด perfect ไปทุกอย่างรอซูเปอร์แมนเข้าครับ <laughs> สามรอบแล้วนะ <laughs> สามรอบแล้วนะแต่ถ้าเล่นแบบนี้นะครับแล้ว มุม stunning ไม่มีว่ะนะถ้าเล่นแบบเนี้ยเล่นตามที่ผมบอกนะครับผมก็เป็นตัวที่เก่งได้เลยนะครับเข้ากับทีมคุณได้เลยนะครับเล่นให้ถูกทางฮะเล่นให้ถูกทางแบบไหนก็เก่งแต่ถ้าฉันบอกว่าคนเก่งเล่นแบบไหนก็เก่งนะครับผมมันก็ถูกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไม่เก่งแล้วไปเล่นตัวเก่งมันก็อาจจะทำให้เก่งๆได้ถูกในระดับหนึ่งถูกปะดีกว่าคนไม่เก่งแล้วไปเล่นตัวไม่เก่งไงนั่นคือความแตกต่างนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณปื้มด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี รีวิวนะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
このゲームの解説は元日本代表ミッドフ ィルダー北澤豪さんです。
I thought I would never be fine.
北澤シュート、ジョゼサーのセーブ。
I strive just to say I'm alright.
さあ北澤さん、この試合で一番気になる選 手は誰でしょう。
And for the first time in a long time, I'm alright.
そう ですね。サカですよね。
I've seen a lot of
あのスピード。いや。
こ ぼれた。
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be.